สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวบ้านท่าน้ำนนท์ในวันที่ น้ำล้นตลิ่งเธอ feel ดีมาก มีคลื่นเบาๆ มีความฉ่ำใจมาก ปกติเวลานี้ แม่บอยก็คือทำงานในกรุงเทพก็จะไม่มีเวลามาวันนี้มาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่ร้านเรียบร้อยแล้วแสงสวยมากนะคะ เอายิงกัน วิวงามมาก ตอนนี้น้ำขึ้นน้ำล้นตลิ่งแต่อากาศดีเธอแสงแบบอ่อนๆแล้วก็ลมแบบปลิวนิดๆหน่อยๆเป็นความสุข หลายคนวันนี้ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะคะหมูกระทะโต้คลื่นมาแล้วก็แบบว่า มาชิวๆเธอ เป็นไงกันบ้างอยากมาหรือเปล่า วันนี้มาจะมาเจอพี่บอยนะคะ บ้านหลังนี้อ่ะพูดอีกทีหนึ่งพูดบ่อยๆบ้านหลังนี้เนาะ บ้านหลังนี้อายุ100 ปีนะคะเป็นบ้านของ บรรพบุรุษของพี่บอยเองนะคะเป็นบ้านเกิดของพวกเราอยู่กันตรงนี้มา เด็กๆพี่บอยก็วิ่งเล่นอยู่ที่นี่แหละ เป็นความสุขของคนที่มาอยู่บ้านริมน้ำได้มาเปิดร้านนี้มาจะครบ3 ปีแล้วนะคะ คลื่นกำลังจะมา
ลูกค้าตามรีวิวมาเลยนะคะ
คลื่นกำลังจะมาเธอจะสนุกมากเดี๋ยวให้ช่างภาพดูบรรยากาศ เวลาคลื่นมามันจะเป็นแบบว่าเก๋ๆ แสงสวยจริงๆเธอ จริงๆแสงสวยมาก น้องบูมแพนไปให้ดูนี่วิวดีมากร้านเราใจแบบว่าอยู่ใต้ร่มไม้สวยๆนะคะ เพลินตาเพลินใจ ไม่ร้อนเลยเธอน่าจะเข้าสู่ฤดูหนาว เริ่มนะเริ่มฤดูหนาวแล้วเพราะว่าลมเย็นๆเริ่มมาแล้วนะคะจะว่าไปก็คือแบบว่ากินเบียร์ก็คือ happy เวอร์ คลื่นมาแล้ว ก็คือลูกค้าก็มีความประสงค์จะมาเนาะประสงค์คลื่น นี่ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะคะ มาตั้งแต่4 โมงนิดๆ มาแล้วถ่ายรูปกัน นั่งแหละนั่งแหละนั่งแหละ เอาขึ้นมาแล้วเธอขึ้นมาแล้ว ถ่ายมาเลยลูกค้าแม่บอยเอง แฟนคลับแม่บอยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อาหารเป็นไงบ้างคะอาหาร
โชว์รองเท้ามาหรือยังคะ
อร่อยมากใช่ไหมคะเห็นไหม
ตาม
ลูกค้าน่ารักบอกว่าอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนแก๊งนี้ก็ไม่ยอมไปไหนนะคะอยากจะเปียกแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่เราเล่นน้ำ
แม่บอยก็อร่อยมาก
เราเล่นน้ำมาสดชื่น
ใช่ เออ
แม่บอยกับอาหารอะไรอร่อยกันคะ
เออ
อร่อย อร่อยคนละแบบอร่อยคนละแบบ
โอ้
แต่ชะนีก็คงไม่ได้ชิมหรอก
ย แซ่บ แซ่บ
อันนี้มีโต๊ะจองเดี๋ยวเราดูว่าใครจะมา เริ่มมาแล้วนะคะ โอ้มันโยกเนาะตรงเนี้ยโอ้ โห โอ้ มันอยู่บนแพไงก็ไม่รู้ บ๊ายบายนะคะแวะมาบ้านท่าน้ำนนท์นะคะ อากาศดีวิวดีอาหารอร่อย